ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านประธานบนเวทีนะคะ
ข้าพเจ้าในนามกลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลสมุทรสาครรู้สึกปลื้มปิติอย่างยิ่งที่ท่านได้สละเวลามาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสมุทรสาครประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้และเสริมสร้างพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม รวมถึงการแสดงความสามัคคีในการดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงและป้องกันอัมพาตอย่างยั่งยืน โดยเราได้จัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ประสานบูธจากหน่วยงานต่างๆ มีทั้งคลินิกแพทย์แผนไทย คลินิกเลิกเหล้าบุหรี่ จิตเวช คลินิกกายภาพ คลินิกยาเภสัชกรรม คลินิกออกกำลังกาย คลินิกโภชนาการ คลินิก เอ็น ซี ดี และเวชกรรมสังคม อันที่สอง เรามีกิจกรรมเสวนาเรื่องการดูแลสุขภาพให้ปลอดภัยจากโรคหลอดเลือดสมอง วัตถุประสงค์ในการจัดงาน อันที่หนึ่งคือเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จุดประสงค์ที่สองเพื่อให้ประชาชนหรืออาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดทางสมองมากขึ้น อันที่สามเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหรืออสมเห็นความสำคัญของการป้องกันหลอดโรคหลอดเลือดทางสมอง กิจกรรมนี้ได้รับความร่วมมือจากกลุ่มงานเวชกรรมสังคม กลุ่มภารกิจด้านการพยาบาลโรงพยาบาลสมุทรสาคร และภาคีเครือข่ายรวมพลัง เพื่อรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาที่ส่งผลต่อสุขภาพ และความเป็นอยู่ของประชาชน กิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นเพื่อประชาชน เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนตลอดไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการ คุณหมอสุภัสรานะครับ เรียนท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะครับคุณภาภาพันธ์ที่รักที่ผมเคารพนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลคุณแต้ววลัยทอง คุณหมอสามท่านนะครับหมออายุรแพทย์ระบบประสาทคุณหมอจุฑามาศ คุณหมอปรมัตถ์คุณหมอธีรวัฒน์ ท่านหัวหน้ากลุ่ม งานต่างๆหัวหน้าฝ่ายการบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจน พี่น้องพ่อแม่พี่น้องอสมนะครับประชาชน ที่รักนะครับวันนี้ผมมาทำหน้าที่แทนท่านผู้อำนวยการในการ กล่าวเปิดงานนะครับโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็เรียนทุกท่านทราบว่าเป็นโครงการที่เราจัด ต่อเนื่องกันทุกปี นะครับ ต้องขอบคุณทางกลุ่มงานเวชกรรมสังคมและก็บูธต่างๆที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับ ผมเรียนว่าโรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคที่เรื้อรังมานานเป็นโรคที่เราทุกคนรู้จักกันดีนะครับ แต่ก็ยังมีโรคนี้ตลอดเวลา สังเกตดูกับคนที่เราใกล้ชิดนี่นะครับคนที่เรารักคนที่เรารู้จัก ทั้งๆที่มันเราไม่อยากจะให้เกิดนะครับ ก็เป็นโรคที่ ตะกี้คุณหมอจุฑามาศได้ถามถึงปัจจัยเสี่ยงแต่ว่าทุกท่านก็ทราบดีก็เป็นพฤติกรรมต่างๆนะครับเรื่องของเบาหวานความดันไขมันโรคอ้วนนะครับ ส่วนที่ จะเป็นคำพูดง่ายๆที่เรา ภาพเบลอภาพไม่ชัดปากเบี้ยว ชาเดินเซหรือว่าพูดไม่ชัด ก็คือ ฟาส นะครับ Face Arm Speech Time นะครับ เป็นโรคที่เราป้องกันได้นะครับถ้าเกิดเราช่วยกันดูแลคนที่เรารักขอบพระคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้นะครับก็ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้ทุกท่านรวมทั้งญาติพี่น้อง ผู้มาร่วมงานทุกท่านนะครับไม่ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับทุกท่านไม่มีคนที่เรารักใครเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบแตกอีกต่อไปผมขอเปิดงานณบัดนี้นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมดีเจก้องนะครับ วันนี้เรามาพบกับเฮ้ยเพชรกดเฮ้ยพบกับเฮ้ยถูกแล้ว รายการครึ่งคนครึ่งผีกลับลี้ลับของคนประสาทรายการที่จะรับคำปรึกษาทุกเรื่องราวลี้ลับฉบับคนประสาทครับ เรื่องแรกวันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับ
วันนี้นะคะเราจะได้มีหัวข้อเสวนานะคะเรื่องการดูแลสุขภาพให้ปลอดภัยจากโรคหลอดเลือดสมองนะคะเสวนาในครั้งนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยเป็นวิธีการปฏิบัติดูแลตัวเองยังไงป้องกันจากโรคหลอดเลือดสมอง ซ้ายมือนะคะเป็นโต๊ะที่มีของรางวัลแจกนะคะไม่ว่าจะเป็นกระติกน้ำนะคะเป็นแผ่นสำหรับ
บูธแรกนะคะ น้องสาวสวยนะคะจากสโตค่ะ วันนี้เรามีอะไรมาคะวันนี้
ประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงเพราะเมื่อเช้าประชาสัมพันธ์ไปแล้วนิดๆนะคะเอาสั้นๆค่ะ
ค่ะก็เออทางบูธของเออโปสการ์ดค่ะก็คือจะเราอยากให้เออโปสเตอร์ค่ะก็คืออยากให้รณรงค์นะคะฝากบอกต่อนะคะถ้ามีอาการปากเบี้ยวพูดไม่ชัดลิ้นแข็งภาพเบลอมองเห็นภาพซ้อนหรือปวดศีรษะเยอะทานยาแก้ปวดแล้วไม่ดีขึ้นก็ให้รีบมาหาหมอทันทีเพราะว่าบางทีอาการของคนไข้อะค่ะอาจจะแบบมีสมองขาดเลือดถ้ายิ่งมาช้าค่ะสมองก็อาจจะตายเยอะตามเวลาค่ะก็อยากจะให้มาโรงพยาบาลทันทีนะคะถ้าเกิดเหตุ
ดมวันนี้สดชื่นทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราถ้ามีอาการอย่างที่บอกก็ดมแล้วก็รีบมาโรงพยาบาลด้วยนะคะว่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องยาก็เชิญตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะแล้วก็
พร้อมไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
คือธีรวัฒน์ถาวร รันนะคะขอเสียงปรบมือค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะยกหน้าที่ของการเสวนานี้ให้พิธีกรให้หมอ นะคะค่ะเชิญค่ะ
ครับก็สวัสดีครับขอบคุณพี่หน่อยมากนะครับผมก็ผมเป็นแพทย์ธีรวัฒน์นะครับชื่อก้องนะครับเรียกว่าก้องหมอก้องก็ได้นะได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นพิธีกรในช่วงเวลานี้นะครับช่วงเวลานี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเป็นช่วงเวลาการเสวนานะครับที่แบบเป็นการนั่งคุยแต่ผมปรับจะเป็นทั้งแพทย์พยาบาลพี่ๆเภสัชกรพี่ๆกายภาพบำบัดนะครับแล้วก็พี่ๆโภชนาการนะครับหลายๆท่านที่ช่วยกันให้ความรู้ให้ข้อมูลแล้วก็
เห็นแจกกระติกบ้างไหมคะ มียังมีคำถามอยู่ใช่ไหมก็ถามคำเฉลยนะคะอ่า
มีคำถามอยู่ เฉลยก่อน เออเบี้ยวอ่อนเตเอะอะเอะอะคือโรคช้างนะครับแล้วก็ใน สี่จุดห้า ชั่วโมงวายครับเดี๋ยวทุกคนพูดพร้อมกันครับ
ลองพูดพร้อมกันดีไหมคะพูดพร้อมกันได้ไหมคะ
ครับผม
พร้อมไหมพร้อมไหมคะ
เลือดหรือหลอดหลอดเลือดสมองแตกนะคะ อันนี้ก็อันตรายมากพิการถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง
ไอเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่านคำถามให้ฟังก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกคนเตรียมตอบนะฮะและการแจกรางวัลรอบนี้นะฮะพี่หน่อยโชว์แล้วครับ
เอ่อตอบเป็นช้อยนะครับมีสามข้อนะครับ
ก็ตกเลยก็ได้คำถาม
ก็คือเป็นการของสัญญาณของเอ่อโรคเส้นเลือดสมองจาก
หมอให้ยาแอสไพรินกลับบ้านนะครับแต่ป้าสายซึ่งเป็นภรรยาแกนะฮะเป็นโรคหัวใจสั่นพริ้ว หมอให้ยาวาฟาริน กลับบ้านเพื่อรักษานะครับยาสองตัวนี้ชาวบ้านชอบเรียกกันเหมาเหมานะฮะว่าเป็นยาละลายลิ่มเลือด ถามว่ายาสองตัวนี้มันเหมือนกันเป๊ะจนกินแทนกันได้เลยหรือไม่อย่าเพิ่ง เชิญเลยครับเชิญเลยครับขอเชิญทั้งสองท่านครับสวัสดีครับแนะนำตัวด้วยฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีครับ พี่อภรนะครับขอบคุณมากนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ให้ดูช้อยนะครับให้ดูช้อยก่อนนะว่าข้อนี้เนี่ย
อ่านคำถามอีกรอบหนึ่ง
อ่านคำถามแล้วผมจะขออนุญาต
อ่านคำถามดี
คอควายเนาะพี่พี่ว่าเป็นคอควายนะครับและคอควายเป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้พี่เภสัชแนะนำตัวแล้วก็เฉลยครับข้อนี้ครับ
สวัสดีค่ะเภสัชกรนันทนาค่ะ ชื่ออิมค่ะ อันนี้เมื่อกี้ตอบอะไรนะคะ
คอควาย
คอควายโอเคเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องนะครับผมโอ้โหเก่งมากครับ
ค่ะก็เดี๋ยวจะขอแนะนำเพิ่มเติมนะคะ คือตัวแอสไพรินนะคะ เป็นที่คุ้นเคยกัน ก็จะเรียกว่าจริงๆ เรียกว่าเป็นยาต้านเกล็ดเลือดนะคะ ยาต้านเกล็ดเลือด แล้วก็ตัวที่เป็นที่ชื่อว่าวาฟารินนะคะ เป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะ ออกฤทธิ์กันคนละอย่างนะ
สนใจในของในตัวที่เป็น มีจริงหรือเปล่านะคะ มี
นี่ทีมอันนี้คือแสดงความตั้งใจนะครับนั่งอยู่แถวหน้าแล้วก็มีช่องว่างพอดีด้วยนะฮะโอ้โห
อ่า
เร็วจริงๆครับ
วัน
สัญญาณเตือนอันถัดไปต่อจากเบลอคืออะไร เบลอไปเถอะ ก็ขอขอบคุณท่านอสมทุกท่านนะคะที่สำคัญกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะ
ค่ะ
กลางวันให้ทานด้วย
ใช่ค่ะ เชิญเชิญคุณหมอทั้งสองท่านนะคะ สักนิดนึงค่ะ
เอออันนี้เขาท่ากว่า ท่าที่ใส่ยา เรื่องท่าเขาท่า
ไปไปไปไหน ขอบคุณนะคะทีมพี่ๆอสมทุกท่านนะคะ แล้วก็ทีม พี่ๆที่มาจัดบูธนะคะในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ก่อนกลับอย่าลืมแวะรับ